ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในรายการ Elon Mac เหมือนเดิม และในวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่กันใน Minecraft แต่ต่างกันคนละเวอร์ชันครับ คลิปที่แล้วผมเล่นเป็นเวอร์ชันJava Edition เนาะ แล้วปรากฏว่ามัน lag มากๆเลยนะครับถ้า อะไรนะ What ปรากฏว่ามัน lag มากๆเลยนะครับ คือผมเอาไปตัดต่อละแล้วมัน lag ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ โอ้โห อุตส่าห์เข้ามาดูกัน 80 กว่าคน โอ้เสียดาย เอาละมาเข้าเรื่อง ตอนนี้ผมก็ได้มาเล่นในเวอร์ชันMinecraft for Windows นะครับในของ Microsoft นั่นแหละ ก็รู้สึกว่ามันลื่นขึ้นมากๆเลยนะครับ มันจะ lag บ้างก็ตาม แต่ว่าลื่น อ๋อ แล้วที่สำคัญนะครับท่านผู้ชม เท่ากับว่าตอนเนี้ยผมสร้างโลกใหม่นะครับ สร้าง world ใหม่ ใช่ เรามาเริ่มเอาชีวิตรอดกันใหม่กันเถอะ ตอนนี้นะครับผมก็พยายามที่จะทำบ้านอยู่นะครับ อุ๊ย พยายามทำบ้านอยู่นะ เดี๋ยวก็ พอตัดไปตอนตัดไม้เสร็จครับ ตอนนี้ผมก็ตัดไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านเรา ตั้งอยู่ตรงไหนดีวะ ตรง ดงไบโอมหิมะก็ไม่เลวนะ มันก็สวยนะ เนี่ยตัวนี้เป็นดินนะเว้ยนะครับ ไม่ใช่ดิน ตัวนี้เป็นหินนะครับ กองก้อนหิน ก็มาขุดแร่ทำ pickaxe หินทำถ่านอะไรพวกนี้กันเถอะ เอาละ เดี๋ยว โอเคท่านผู้ชม ทำ pickaxe หินกันครับ นี่ แหมได้แหล่งฟาร์มเนื้อดีๆด้วย โอเค pickaxe หิน เดี๋ยวไปเดี๋ยวทิ้ง โอเค โอ้โห สบายครับ แหล่งฟาร์มถ่านแบบนี้ โอ้โห ขุดถ่านจะยาว โอ้โห เอาละตอนนี้เราน่าจะฟาร์มก็ได้พอสมควรแล้ว ไปหาแหล่งทำบ้านดีกว่าครับ บ้านตรงไหนดี ตรงน้ำแข็งดีไหม ไม่น่าจะ work เอาละครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะไปหาทำเลทำบ้านแต่ สิ่งที่มันสะดุดตาผมก็คือสิ่งนี้นะครับ มันคืออะไร ตอนแรกผมว่าผมปรับกราฟิก low แล้ว map มันขาดหายๆนะครับ แต่ดูๆไปแล้วไม่น่าจะใช่ว่ะ เนี่ย เฮ้ยน่าสนใจหรือว่าเอาตรงนั้นเป็นบ้านดีวะ ก่อนอื่นครับก่อนอื่นสิ่งที่สำคัญก่อนอื่นขนแกะ แกะอยู่ไหนเอ่ยแกะอยู่ไหนฟ้าแดงแล้วชิบหายแล้ว ขุดไปทำบ้านดีกว่าครับ pickaxe อยู่นะวะ เฮ้ย pickaxe โอเคจากนี้ก็เอา ก้อนดิน โอ้วิธีเอาตัวรอดแบบโอซาคูนะครับ ยังไม่ทำบ้านยังไม่ได้ทำเตียงไม่ได้ เอานี้ก่อนเลย อ่ะ โอ้โห โอซาคูไหมล่ะ นี่ถ้าอยากให้สวยๆนี่ ขุดพื้นลงไปอีกหนึ่งอันครับให้ข้างบนมีแบบที่ว่างจะได้ดูสวยๆ เอาล่ะครับท่านผู้ชมไปไปมามาก็เอาตัวนี้เป็นบ้านซะเลยนะครับ อ่ะสวยไหม ไม่ อันนี้รอเวลาให้มันเช้านะครับเนี่ยกินนะครับกินข้าว เดี๋ยวนะผมขอ ดูหน่อยว่า อันนี้อ่ะ copper ทองแดงเนี่ย มัน จะเอาใช้อะไร เนี่ยแค่นี้ อยากรู้นะครับ ดูดิทองแดงเอามาทำอะไรบ้าง นี่ครับ แบตก็ไม่ขึ้นมาในเวอร์ชัน Java เนาะเวลา Java นะครับถ้าเกิดว่าผมได้อะไรใหม่ปึ้ม copper มันก็ขึ้นมานะครับแป้ง โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วนะนี่ ผมมี สวิตช์นะครับ เอามาติดป้าบครับ เอาละครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไป สำรวจโลกเอ้ยตรงนู้นท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนู้น รูปร่างคล้ายบ้านคนเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูนะครับเอาละครับคลิปนี้เราจะไร้สาระมากไม่ได้นะครับมันต้องไม่เหมือนกับคลิปที่แล้ว แต่ว่าผมสงสัยจริงไอ้ข้างบนนี่มันคืออะไรมันคืออะไร รูปร่างรูปทรงแปลกๆเหมือนเอเลี่ยนไม่ใช่หรอกมาครับไม่มีเอเลี่ยนหรอก ไอ้ที่ที่ผมมาผมบอกเมื่อกี้คือที่ไหนนะครับ เฮ้ยอย่านะเว้ย เราว่าเป็นมิตรหรือเปล่าเนี่ย ออกมาคือ jungle เฉยๆนะครับแล้วตอนนี้ผมชิบหายแล้วโดนมีไล่ <laughs> ขึ้นมาไม่ได้ ใช่จริงๆท่านผู้ชมแถวนี้น่าจะมีแค่ไม้เฉยๆนะครับ ไม่ใช่หมู่บ้านผมนึกว่าเป็นหมู่บ้านเมื่อกี้ ไปกลับทางเดิมครับ กับแถบบ้านเราล่าสัตว์ และแถวนี้ก็มีน้ำน่าจะทำฟาร์มได้นะครับ ไม่ไปหาของหาทรัพยากรนะครับที่อื่นนะครับแล้วจะจำตรงนี้ให้ดีว่ามันจุดบอกตำแหน่งบ้านเรา ดูๆไปแล้วเหมือนสิ่งปลูกสร้างนะครับเหมือนสิ่งปลูกสร้างที่โดนตัดมาเฮ้ย ภูเขา รู้สึกว่าผมจะเจออะไรแปลกๆแย่ๆตรงเนี้ย <laughs> เฮ้ย มันคือส่วนหนึ่งของอันนี้หรือเปล่าวะ เนี่ย คล้ายๆกันเลยนะครับ ส่วนหนึ่งกันแน่ๆ ที่สำคัญเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูฮะ แล้วก็จะเก็บอันนี้ไปด้วย ต้นไผ่นะครับเรียกว่าต้นไผ่หรือต้นอะไรต้นน้ำตาลแล้วก็เรียกว่าต้นน้ำตาลเพราะว่าเคยเห็นคนเขาเรียกกันว่าเป็น ซูก้า น้ำตาล ขอลองขอหน่อยนะเขามีของเยอะๆ เอ๊ะถ้ามันเป็นอันตรายต้องทำไง เฮ้ยผมเคยเห็นในโดนสตาร์ฟต้นไม้ประมาณนี้แหละเอาไปปลูกนะครับแถวบ้าน นี่ แล้วมันจะออก ของมาให้กินเยอะๆน้องแกะ ขอชับหนึ่ง ชึบชึบ เราเล่นสองชับ อุ๊ยน้องแกะขาวฉับฉับฉับพี่ไม่มีกรรไกรน้องขอโทษ โอเคเนื้อแกะกับ เนื้อแกะกับ ขนแกะได้พอสมควรแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นอะไรสีเทาๆเดินไปเดินมาในนั้น ไม่น่าจะปลอดภัย ตัดไม้แล้วก็เอามาทำเป็นอันนี้ขอใช้ความสะดวกสบายสักหน่อย ก็ เตียงไอ้ต้องการไม้ ไม่ต้องการคน อันนี้ฮะแล้วก็เตาเผานะครับอันนี้เตาเผาแบบพกพา Set spawn base too far away respawn point set โอเค เพื่อจะให้ คือว่าในเกมเนี่ยผมยังไม่ได้นอนนะครับแล้ว กูว่าถ้าตายไปมันจะ เรียกว่าไงดี มันจะแบบกลัวมันจะไปโผล่ที่อื่นนะครับให้มันโผล่แถวๆนี้ดีกว่าแล้วค่อยเดินกลับบ้านนะครับนี่เราจำจุดกลับบ้านได้ใช้ตรงนั้นเป็นจุดเซ็กเฮ้ยจุด checkpoint
Hello.
อะไรน้องหมา เอาเนื้อตายไหมอ่ะ เอ๊ะขอแบ่งอันนึง เฮ้ยโยนยังไงกด Q ครับ ไม่ได้เหรอไม่กินเหรอฮะ กินแล้วนะเชอรี่ รอให้ฉันอิ่มก่อนแล้วฉัน จะตีเธอ ฮะ เฮ้ยกินเต็มแล้วมันไม่หิวเลือดเหรอ อ้าวแบบนี้ได้ไง ไม่รู้แล้วครับไปเลย ฮ่าเฮ้ยฮ่าเฮ้ย ชิต โอ้ โอ้ชิตฉันมีเกราะทอง <laughs> เฮ้ย ว่ามีโอ้ชิตจะเอาวะฮะ เดี๋ยวก่อนนะขอเล่นมุม โอ้ย โอ้ย ปิดแสงสว่างก่อนนะครับ หมดแล้วเหรอ เฮ้ย หมดแล้วเหรอเนี่ย โอ้โอ้ชิตโอ้ชิต มึงนี่เนาะ ไม่ไหวไม่ไหว โอเคใช้วิชามารเอานะครับ เฮ้ยท่านผู้ชม ดูผมจะเจอของดีว่ะดูตอนนั้นดิ ตรงนั้นนะครับเป็น ลาวา ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นแคมป์อะไรสักอย่างหนึ่ง ส่วนตรงนู้นใช่แน่ๆต้องเป็นหมู่บ้านแน่ๆหมู่บ้าน NPC นะครับ ตัวนี้ก็เป็น creeper เฮ้ยมี ไอตัวนี้มี2ตัวว่ะ เนี่ย มันก็เหลือหลายอยู่นะเหลือเยอะอยู่นะ เช้าปุ๊บจ้าผมจะลงไปฆ่าไอ ตัวเทาๆผมจะลงฆ่าตัวเทาๆนี้ให้หมดแล้วก็ยึดตรงนี้เป็นบ้านแม่งเลย สวยนะสวยเป็นบ้านอีกที่นะครับมีบ้านหลายๆที่เป็นอะไร ข้างบนมีอะไรบ้างมีของ อุ้ย โกดฮอน บัตทอน อะไรนะเฮ้ยมีปืน ธนู <laughs> ปืนธนูใช้ยังไงวะคลิกขวาโอ้คลิกขวา reload Creeper เยอะจังวะเนี่ย เฮ้ย ตกใจนึกว่าจะตก โอ้โห สวยจริงตรงนั้นก็เป็นภูเขาแบบแฟนตาซีนะครับแต่ที่ผมเคยบอก เจ๋งว่ะตรงนี้ดีตรงนี้ดียึดเป็นบ้านให้ได้ สักหน่อยหายไปแล้ววะ โอ้ อย่าเอามุมโย้ย โอ้โหนัดเดียวแตก ไม่ เนี่ยรอมันยิง ยิงดิ ชิกตอนรีโหลดนี่แหละตายตาย โกเลม ช่วยด้วย ช่วยด้วยเราต้องการไหน ว้าวว้าว shit เฮ้ยไม่วะไม่ได้ไม่ได้โอ้โหเมื่อกี้ผมโดน creeper ระเบิดอัดหลัง <laughs> โกเลม เดี๋ยวนะ ผมจะต้องช่วยโกเลมครับ มาออกมาเฮ้ยข้างล่างมีอะไรวะเนี่ยถ้ำอะไรไม่รู้ เจ๋ง เอามาดีวะ มันยืนห่างๆดีกว่าครับ กลัว ว่าตีสมันตัวสวนที่ตายเลยนะ Holy shit ว่ายังเหลือว่ะ อะไรวะนี่ โอ้ ไปแล้วดีนะเนื้อเรือเนื้อปิ้ง อันนี้เอาไว้ปลูกนะครับ ฟ้าสีส้มเลยนะครับ ฟ้าสีส้มละ หวังว่าแม่ง ตัวเทาเมื่อกี้หวังว่าจะหมดละ เก็บไก่เก็บไก่เก็บไก่ โกเลมตามหน้าที่หน่อย เร็ว ไปเลยไปเลยโอ้โหโอ้โห ตอนนี้ก็ถือว่าเราเคลียร์เรียบร้อยนะครับตรงแถวเนี้ย เอ๊ะมันมีแคมป์มันอยู่อะ นะนี่นะหายไปไหนวะ หายไปไหนวะ ไปไหนไปไหน ชึก ชึก แล้วก็ใส่เดียวป้าบ เอ้ยดูดิในนี้มีอะไรบ้าง มีเตียง สวยเนี่ยสวยสวยสวยเก็บไว้นี่ครับ เจออะไรนี่อะไข่เต่าอะ ไข่เต่า โอ้โหแฟนตาซีอีกแล้ว ถ้าท่านผู้ชมรำคาญนะขอไปอะว่าเอ้ยเฮียนี่มันเป็นอะไรกับแฟนตาซีวะ ใช่ผมเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันแฟนตาซีครับ อะไรวะเลด เฮ้ยอะไรคือเลดอะไร ช่วยด้วย ชาวบ้านช่วยด้วย โอลิชิตนอนก็ได้ มันคืออะไรครับท่านผู้ชมเลดอะ ไม่รู้นะครับขโมยของก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย what the f เฮ้ยเฮ้ยเกือบตายเกือบตายอะไรวะเนี่ย เฮ้ยชาวบ้านช่วยด้วยเว้ย นี่ขนมปังที่ขโมยมาก่อน เลดมาคืออะไรครับลุงผมขอมาสำรวจตัวเองหน่อยนะ F5 อยู่ไหนวะ F5 มีตัวไล่ตามไหม ไม่มีหรือว่าตัวละครเราอดนอนครับอดนอนหลายคืนเกินไปมันก็เลยแบบเลือดลดเหรอ อันนี้ไม่รู้ นี่คืออะไร ขึ้นไปข้างบนมีอะไรไหมต้องมีแหละกล่อง เนี่ยเลือดมันลดไปแล้วด้วยมันคืออะไรวะ เลด แล้วเป็นตรงหมู่บ้านอันนั้นนะครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขอลองกลับไปดู เอาละครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมรู้นะครับว่าเลดในที่มันเป็นหลอดเลือดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วย นี่ผมไม่รู้จริงๆ เอานะขอกลับไปที่หมู่บ้าน โจรเมื่อกี้ก่อนนะครับ นี่ไก่ มานี่ หิวจัดตอนนี้หิว อุ้ยชีตชีต ไม่หมู่บ้านโจร ตอนนี้ถือว่าเรามีบ้าน3ที่แล้วนะครับ ที่หนึ่งก็คืออยู่ตรงนู้น ที่หนึ่งก็คือ ตรงนี้ และอีกที่หนึ่งก็คือตรงนู้น บ้าน ABC ผมน่าเป็นบ้านผมหมด Welcome to my home มาเก็บให้หมด เก็บให้หมด ตรงนู้นก็จะนับเป็นบ้านด้วย เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดู เฮ้ย ของเต็มว่ะ นี่ออก นี่ออก โอเค รู้สึกว่าเราจะทิ้งของไว้ตรงบ้านหลังนู้นด้วย ช่างมันก่อนนะครับ เราเอาตรงนี้เป็นบ้านเราเพราะว่ามันสวย แหมบ้านหลังนี้ดีนะครับ มีโกเลมเฝ้าให้ด้วย ขอแค่อย่าเผลอไปตีมันก็พอ ชั้น3อันนี้ชั้นดัดฟ้าโอ้นอนดูวิวสบาย สุดยอด จริงจริงๆเลย นี่บ้านหลังเก่าเราก็เห็น บ้านหลังใหม่เราก็เห็น นี่กล่องคราฟของเรา เอาวางนี่ กล่องไม้ เอ้ย เตาผิงเอาวางตรงนี้ โอเค ตอนนี้เราคราฟกล่องไม้กันนะครับ นี่ผมจะคราฟกล่องไม้แล้วก็ เอาย้ายที่มัน ให้มันสวยๆหน่อย โอ้โห โอเค จะมืดอีกแล้ว โอ้โห ไม่นานดำเลย เอาละครับท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ก็ประสบความสำเร็จนิดหน่อยก็คือการสร้างบ้านให้แบบ สวยๆแบบนี้นะครับ สร้างบ้าน ไม่ผมไม่ได้สร้าง อันนี้ผมมายืดบ้านเขา แล้วก็มีวิว สุดสวยงาม สวยงาม แล้วก็สวยงาม และอันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้สวยงามอยู่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมก็ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์มันจะดีกับคลิปผมนะครับ มันจะได้แบบ shit มันจะได้แสดงผล ให้โชว์ให้คนอื่นเห็นนะครับว่า เอ้ย ช่องนี้ลงคลิปแล้วประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย